คุณชอบเสี่ยงดวง นี่เลยชิบะสโตร์เพียง สิบ บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่มากมาย และยังมีบริการบัตรเติมเกม และไอดีเกมขายอีกด้วย หากคุณสนใจลิงก์เว็บอยู่ด้านล่าง